สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดก็มาตามน้องหลองนะครับ หลังจากที่เราพักกันหลายวันนะครับ เมื่อวานก็มาหาน้องหลองทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็นัดเจอกันวันนี้นะครับ มาดูกันว่าน้องหลองเขาฝันได้เลขหรือยังแล้วครับ ได้ตัวไหนนะครับ งวดที่แล้วเสียดายนะครับ ถ้าเราได้มาย้ำน้องหลองนะครับ หลังจากที่ซื้อเลขห้าแปดสามนะครับ ก็ปรากฏว่าน้องหลองก็ฝันว่ามีคนมา มารักนะครับ มาขอแต่งงานเลยนะครับ เสียดายถ้ามาย้ำนี่รับรองว่าเพื่อน เอฟ ซี น่าจะถูกเยอะนะครับ ตอนนี้น้องหลองรออยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับน้องหลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ยังไงเนาะ ฝันหรือยัง
ยัง
อ๋อแล้วที่ว่าไปแก้แก้บนอะไรมาเนาะ
จ้ะรำถวาย
อ๋อ แล้วก็ได้เลขมาใช่ไหม
จ้ะ
อืม แล้ว แล้วเป็นไงได้เลขมา ก็เอามาเสี่ยงฝันเหรอ
จ้ะเอามา ไปแทงแล้วมาเสี่ยงดูนะ
เออ
ฝันว่าช้างยกตัวเองอ่ะ งวงมันอ่ะงวงหรือเปล่า
อ๋อช้างคือช้างเหมือนเอางวงอุ้มเหรอ
จ้ะ จ้ะอุ้มตัวนี่แหละขึ้นข้างบน
อืม อ๋อ
และอีกสักแป๊บหนึ่งเขาก็เอาวางลงข้างล่างแล้วก็ ทางนี้ก็เลยตกใจเนาะไม่รู้จะทำยังไงก็เลยกราบเขาสามครั้ง
อ๋อกราบช้างเหรอ
อืม
อืม
กราบสามครั้งแล้วทีนี้อีกสักแป๊บหนึ่งงวงเขาก็เขียนให้แต่ว่า ขาเขาน่ะไปเหยียบไอ้ตรงเลขข้างหน้าแต่เห็นแต่เลขข้างหลัง
อ๋อช้างเขียนเลขให้เหรอเขาเขียนเขาเอาอะไรเขียน
จ้า เอา
งวง
งวงเขานี่แหละลากเป็นสีขาว
อืม
แล้วทีนี้มัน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 เห็นแต่เลขข้างหลังแต่ขาเขามาเหยียบไอ้ข้างหน้าไว้
อ๋อคือเขาเขียนสามตัวให้
จ้า
อ๋อ
ก็เลยว่าเอ้าเหมือนเลขที่เราไปรำถวายเลยว่าอย่างนี้
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าจะ ออกหรือไม่ออกเนาะ
อืม เอ๊ะแล้วในฝันนี่ช้างมายังไงอ่ะหรือว่าอยู่ดีๆก็เห็น
อยู่ดีๆก็เห็นเข้าบ้านเลย
อ๋อมามาที่บ้านเนาะ
จ้า จ้า
บ้านเลขที่อะไรเนาะ
บ้านเลขที่สามเฉยๆจ้า
อ๋อสามตัวเดียว อืม อ๋อช้างที่ช้างก็ตีเป็นเก้าได้เนาะ
จ้า
อืมแล้วเลขที่ช้างเขียนให้นั้นตัวไหนจ๊ะ
ตัวที่เราไปรำถวายนะ
อืม
รำถวายนะเขาให้มา สองหกเก้า
สองหกเก้า
แต่ว่าที่ช้างเขียนให้มันไม่เห็นข้างหน้าเห็นแต่ข้างหลัง
อ๋อ
เห็นแต่ข้างหลังหกเก้าก็เลยคิดในใจอ้าวเลขตัวเดียวกันกับที่เราเอามาอย่างนี้นะ
อ่า อืม
อืม
อ๋อ
ก็ ก็เลยว่าเอา มันก็ดีแล้วมั้งอะไรอย่างนี้นะ
เออจะเข้าหรือเปล่าเนาะ
จ้าเข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้
เออแต่ว่าเขาเขียนให้ก่อนหรือว่าเขายกเราก่อนช้าง
ยกก่อนยกก่อนแล้วเขียนให้
อ๋อ อืม
เขียนให้ก็เพราะว่าความตกใจเนาะว่าจะได้อยู่แล้วสามตัว
อ๋อ โอ
<laughs> ทีนี้ตกใจก่อน
้ อืมอืม
อืม
ก็ตกใจแต่ แต่แต่ก็ช้างก็เขียนให้เลขให้อยู่เนาะอืม
จ้า
อืมเข้ามาในบ้านด้วย บ้านเลขที่สามเนาะ
สามเฉยๆ
อืม อ่ะย้ำย้ำไอ้สาสามตัวที่ได้มาก่อนนิดหนึ่ง
ที่ไปรำถวายอ่ะ
เออเออ
ได้สองหกเก้า
สองหกเก้า
แต่ช้างเขียนให้หกเก้าแต่ข้างหน้าเหยียบไว้
อ่า อ๋อช้างอาคาเหยียบ
ขาเหยียบไว้
ขาหน้าเนาะอืม
จ้า
ก็ถือว่าเป็นเลขเดียวกันเนาะ
จ้า
อืมว่าจะมาสองตัวหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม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  เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ
จ้า
ก็ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องหล่องนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงงวดนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเลขน้องหล่องจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ และเดี๋ยวถ้าน้องหล่องฝันย้ำยังไงแอดก็จะมาตามให้อีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณน้องหล่องนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ